สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดาจะพาทำราดหน้า ซึ่งเมื่อ2-3 วันที่แล้ว ดาไปเก็บ ที่ rapeseed ที่ว่าเขาเอามาทำน้ำมันของอังกฤษ แต่ว่ามันจะเหมือนคะน้ามาก แล้วดาแนะนำว่าทำผัดซีอิ๊วทำราดหน้า แล้วก็ ตีน้ำมันหอย ผัดน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็กับลวกที่แบบว่าลวกแบบว่าใส่น้ำมันร้อนๆ แล้วก็ กินกับแจ่วอะอร่อยมาก ซึ่ง อร่อยกว่าคะน้าอีกคุณสามีก็จะกินด้วยวันนี้ ถ้าลอกจริงก็มี แล้วผักอันนี้แปลกมากนะ ถ้าเก็บมาต้องรีบกิน ยิ่งเป็นขนาดนี้กำลังอร่อย ถ้าเก็บมาต้องรีบกินเพราะอะไรรู้ป่ะ มันแก่เร็วเร็วเราก็ไม่เข้าใจ เนี่ย มันเป็นเส้นแต่จริงๆแล้วมันไม่นี่หรอก จะเอาที่แบบตุ่มๆอย่างเงี้ยเนี่ย อร่อยมากเลยเพื่อนๆ อร่อยมากเลยอย่างเงี้ยคะน้ายอดผักเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกไว้ก่อน ก็จะเป็นวันนี้เราจะทำเป็นกุ้ง จะใส่ผักแบบว่าเป็นกะละมังเลย ชอบผักเยอะๆ เหมือนแม่บอกกินผัก ลูกฉันกินผักเหมือนวัวเหมือนควาย แต่ต้มน้ำไปแล้วค่ะ เวลาต้มน้ำนะคะ ลวกผักนะ ดาแนะนำว่าให้ใส่เกลือไปนิดนึงแล้วผักจะอร่อย ผักมันจะได้รสชาติ มันจะไม่จืด นี่มันราดหน้าผักหรือมันราดหน้าอะไร ได้พอแล้วเนาะ เดี๋ยวไส้มันจะเขียวไปนะ ก็จะใส่แค่นี้ละค่ะ แค่นี้ละค่ะ แค่นี้ มา ส่วนผสมมีวันนี้นะคะ น้ำตาล ซีอิ๊ว น้ำปลา น้ำมันหอยนะคะ ได้แล้ว ทีนี้ก็ใส่น้ำประมาณน้ำ1ถ้วยค่ะ กะเอาแบบว่าน้ำที่เราจะให้มันเป็นในน้ำราดหน้าเราอะค่ะ เนี่ยประมาณ1ถ้วยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ล่ะค่ะ ชิมเลย แต่ให้จืดหน่อยเพราะว่านี่เดี๋ยวเราจะมีเต้าเจี้ยวจากกระเทียม เดี๋ยวเราจะชิม พอเราชิมน้ำได้ที่นะคะ ดาชิมดาได้รสชาติแล้ว อย่าหนักเค็มนะ เอาอ่อนเค็มไว้ก่อน ดาจะใส่แป้งมันค่ะ แป้งมัน ดาใส่ประมาณ ช้อนโต๊ะ กะเอานะ กะเอาเพื่อนๆ กะเอา กะเอา มาดูสิ่งที่ดาเตรียมไว้นะคะ รีมาอีกทีหนึ่ง อันดับแรกเลย เส้นค่ะ ต้องมีเส้นนะคะ ดาใช้เส้นใหญ่เนี่ยมันยังนุ่มๆอยู่ เดี๋ยวดาจะทำให้ดูว่า ดาจะไม่เอาลงไปผัดค่ะ ดาจะใส่ไมโครเวฟ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วดำ แล้วขาดไม่ได้เลยนะ ราดหน้า น้ำส้มค่ะ พริกน้ำส้มดาทำไว้เนี่ย จะซอยพริกแล้วเอาน้ำส้มใส่หมักเอาไว้ กระเทียม แล้วก็อะไรนะเต้าเจี้ยว ไข่ด้วยนะคะ แล้วก็กุ้งหรือว่าหอยปูปลาหมูอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วผักคะน้าค่ะ ผักคะน้า แล้วก็คือนี่น้ำซอสที่เราทำเมื่อกี้เนาะทำซอสทำเมื่อกี้นี้มา เดี๋ยวมาลวกผักกันก่อนเลย น้ำดาเดือดแล้ว ลวกผักทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดาจะเอาเกลือใส่ก่อนนะคะ เพื่อนๆที่ดาบอกนะคะ ใส่เกลือก่อนนะ ใส่เกลือก่อนค่ะ นี่ผักน้ำเดือดเต็มที่ให้เดือดเต็มที่จัดๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย ลวกไม่ต้องนานนะคะ ลวกแบบว่าน้ำร้อนจัดอย่างเงี้ย ลวกพอให้มันกรอบพอ แหม ดาปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟ ลวกผักเสร็จดามารันน้ำเย็นใส่ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ให้ผักมันสีเขียว ให้ผักมันสีเขียวค่ะเพื่อนๆรันน้ำเย็นใส่ไว้ เส้นนี้ที่มันแข็งๆมันนุ่มนิดนึงแล้วค่ะ มันคืนตัวนิดนึง ดาจะทำอันนี้ค่ะ ดาจะไม่เอาลงไปผัดน้ำมัน เพราะว่า เส้นเขามีน้ำมันอยู่ในตัวแล้ว ดาจะใส่นี่เลยค่ะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำไปเลย แล้วดาจะไปใส่ในไมโครเวฟ เนี่ยค่ะ อย่างนี้ค่ะ ดาไปใส่ไมโครเวฟเลยนะ ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปผัดค่ะ ไปผัดให้มันนั่นน้ำมันอีกเนี่ย เอาแค่นี้พอ อ๋อเนี่ยค่ะ ไอ้ดอกอันนี้นะที่ดาลวกเนี่ยคือมันคือเนี่ยค่ะ ดอกอันนี้ค่ะ เนี่ย ที่เขาเอาไปทำน้ำมันนะคะ เนี่ย อันดับแรกนะคะ ใส่นี้เลยค่ะ กระเทียม กระเทียมลงกับเต้าเจี้ยวนะเพื่อนๆ กระเทียมกับเต้าเจี้ยวผัด เอาไฟอ่อนๆนะ อย่าให้กระเทียมไหม้เดี๋ยวมันเหม็น ดาลืมบอกว่าดาจะใส่สต๊อกไก่ไปด้วยค่ะ
Ukraine
ใส่ไปในน้ำนี้
39 and
ใส่น้ำซุปนิดหน่อยค่ะ เหมือนน้ำซุปอะดาไม่มีน้ำซุปดาก็ใส่สต๊อกไก่เนาะ สต๊อกไก่มันจะนุ่มเข้ากว่า เพราะว่ามันเป็นกุ้งวันนี้ ถ้าดาใช้หมูดาก็จะใช้หมู ผัดให้หอมๆก่อนเลย ไฟเบาๆนะคะอันนี้เพราะว่าถ้ากระเทียมไหม้นี่คือ ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้รสไม่เสียเลย เสียเลยเฉียด อย่าให้กระเทียมน้ำมันออกหมดนะให้มันยังแบบว่าสุกแค่สุกอะค่ะ เราจะเอากุ้งใส่เลยค่ะกุ้ง ใส่ไปเลย ได้กุ้งตัวใหญ่เพราะว่ามันเป็นกุ้งแดงของที่นี่ตัวมันแดงเหมือนมันสุกนะแต่มันไม่สุก คือมันเป็นกุ้งแอตแลนติกอะ มันหนาวหรือไงไม่รู้มันแบบว่าเปลือกมันจะแบบแดงอะ แต่ชอบอะอร่อย เร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะเวลาใส่กุ้ง ไม่ชอบเลยทำกับข้าวแล้วมันกระเด็นอะแล้วเหมือนเป็นลิงเลยเช็ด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  เมนูอร่อยวันนี้เมนูอร่อย อร่อย ดาจะให้กุ้งมันสุกแค่ครึ่งทาง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งมันจะ อะไรนะ แข็งอ่ะแข็ง มาถึงน้ำนางเอกของเราค่ะที่ว่า โอโนโน ไอ้นี่ก่อน ใส่น้ำสต๊อกก่อนนะคะ สต๊อกไก่อะค่ะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนดาไหมนะทำกับข้าวไปแบบว่ามือจะเช็ดแบบว่าเก็บคือแบบว่าเสร็จกับข้าวก็คือเสร็จเลยแต่ว่าถ้วยชามเนี่ยที่มีถ้วยชามบางอันเพื่อเผื่อมีเวลาก็จะล้างแต่คุณนายคุณสามีนะคะ เขาจะมาล้าง เพราะว่าเขาบอกว่าเมียทำกับข้าวนี่แล้ว เนี่ยมันยังไม่สุกหมดค่ะมันสุกแค่ครึ่งทางข้างในมันยังไอ้นี่ โอเค ทีนี้น้ำนางเอกของเราค่ะ เราจะใส่นี้แล้วค่ะไอ้แป้งมัน น้ำมันหอยอะไรต่างๆค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ไปเลย ตอนนี้แหละ ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆและช่วงนี้แหละค่ะว่าน้ำมันเหนียวได้หรือไม่ได้เราต้องเช็คตอนนี้แหละค่ะ เราก็จะดูด้วยตาเราค่ะว่า มันเหนียวพอไหม มันเหนียวพอไหมถ้าเหนียวไม่พอเราก็ไปละลายนะคะอย่าเอาแป้งมาใส่ทั้งแป้งนะ เนี่ยค่ะเหนียวพอดีเลยค่ะเนี่ยของดาเหนียวพอดีเลย อย่าไฟแรงนะคะเพื่อนๆไฟอ่อนๆนะคะตอนนี้ไฟอ่อนๆเนี่ย โอเคเลยนะเห็นไหมคะมันจะเหนียว ทีนี้อันเหนียวก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลย ไข่ค่ะเราจะตอกไข่ใส่เลย ใครจะใส่กี่ใบก็แล้วแต่ตามสบายเลยนะ ยีนิดนึง ไม่ใส่ก็ได้นะไข่แต่ว่าเรารู้สึกว่าใส่แล้วมันเพิ่มความอร่อยขึ้นมานิดนึง อันนี้วิธีบ้านใครก็บ้านมันเนาะแต่อันเนี้ยดาทำแล้วคือดาชอบ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เอาไปทำนะ เห็นไหมคะถ้าใส่ไข่ไปมันจะเพิ่มไอ้นี่ขึ้นมานิดนึงเนี่ยค่ะเนี่ย แล้วทีนี้ดาทำไงคะดาก็เอาผักที่ดาลวกอะค่ะเอาใส่ไปเลย คือเบาไฟนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้เบาไฟเลยนะ นี่เลย เนี่ยดาชอบน้ำขนาดนี้ค่ะ กุ้งดาก็สุกแล้วทีนี้สุกแล้วค่ะ
มาที่รักที่รัก
Bollocking would appear my bollocking work. I've
What?
just had 4 emails from the solicitors.
You right?
<laughs>
Okay. Right, last one for you, one for me. Hold on.
What is that, love?
ราดหน้า Daddy. There we go. I get more vegetable than you because I love it.
Yeah, it's all right.
เลยพริกน้ำส้ม Can you open the chili for me please love?
What do you mean open the chili?
Yeah. เราชอบน้ำส้ม You like vinegar or
Yeah, I like the vinegar bit.
And chili
Yeah, not too much.
นิดหน่อยอะ
Yeah, no.
ของสามีอันนี้ของดา โอเคนิดหน่อยนิดหน่อย
ไปค่ะเพื่อนๆไปกินราดหน้ากันเดี๋ยวมาดูโฉมหน้ากันอีกทีนึงก่อนจะไปมาดู นี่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  Daddy come and taste it.
Yeah, it's nice.
Is that nice?
Yeah.
Good, good. Right. เดี๋ยวดาจะไปกินกันแล้วนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆวันนี้ลองไปลองทำกันดูนะราดหน้าสูตรนี้อร่อยค่ะอร่อยอร่อยการันตี Right. บ๊ายบาย